เอาแล้วสิพี่น้อง พี่พยานปากเอกพูดแล้วนะคะว่า พูดวันนี้พรุ่งนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะ พูดความจริงกี่ครั้งก็เหมือนเดิม มันจะเหมือนเดิมได้อย่างไร เขาบอกว่าพูดวันนี้พรุ่งนี้ก็พูดไม่เหมือนเดิมแล้วอ้าวถ้าอย่างนั้นจะเชื่อถือได้อย่างไร เหมือนเราพูดนั่นแหละว่า คุณพูดไม่ตรงกัน แม้กระทั่งไทม์ไลน์ของตัวเอง 6 เดือนที่แล้วพูดว่าเจอลุงพลเนี่ยตอน 10 นะคะ9โมง11 นาทีถึง 15 นาที พอหลังจากผ่านมา 7-8 เดือนคดีน้องชมพู่นะคะ ผ่านมา 7-8 เดือน มาเปลี่ยนไทม์ไลน์ว่ามาเห็นลุงตอน 3 โมงเช้า 9 โมงเช้า 22 นาที ว่าตัวเองเนี่ยนะต้มน้ำทำอาหารอยู่ในห้องครัวแล้วได้ยินเสียงตอกหลัก เห็นชายนิรนามเดินเข้าโพรงหน่อไม้ สักพักหนึ่งหันมาเจอลุงพล 3 โมงเช้า 20 นาที เอ๊ะลุงพลคงจำได้นะ เราคุยกันเรื่องใหญ่คือเรื่องน้องหาย นี่แหละค่ะ ครั้งแรกคุณไม่ได้พูดเรื่องนี้ ครั้งแรกคุณบอกว่า ตอน 9 โมงเช้า 11 นาทีเจอลุงพล แล้วก็ผมฆ่าหญ้าอยู่ ได้เดินมาถามลุงพลว่า คุยกันนะคะ แล้วสักพักหนึ่งประมาณ 3 โมงเช้า 9 โมงเช้า 40 นาที พ่อน้องชมพู่มาตามหาน้องชมพู่ตัวเองเนี่ยนอนอยู่ที่เปใต้ถุนบ้านนะคะนะ แล้วพ่อน้องชมพู่มาถามว่าเจอน้องชมพู่ไหมน้องชมพู่หาย แล้วคุณก็ตอบว่าอ๋อไม่เจออ้าวน้องหายเหรอไปถามลุงพลดูสิลุงพลอยู่สวนยางใช่ไหมคะตอนแรกคุณพูด แต่คราวนี้คุณผ่านมานะคะ 7-8 เดือนได้ค่ะนะคะนะ เพราะว่าตอนนี้ที่มาพูดเนี่ยคือตอนที่ลุงพลกับนักข่าวมีเรื่องกันละ คุณมาพูดว่าผมต้มน้ำฆ่าหญ้าอยู่ห้องครัวนะ วันต่อมาพอวันหลังมาบอกว่าอ๋อทำอาหารอยู่ห้องครัว แล้วก็ได้ยินเสียงชาย ได้ยินเสียงตอกหลัก ป๊อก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 นะ แล้วก็เห็นชายนิรนามเดินเข้าโพรงหน่อไม้ต่อหน้าต่อตา สักพักหนึ่งหันมาเห็นลุงพลกรีดยางอยู่ แล้วก็เดินตัวเองก็เลยเดินไปถามลุง ไปคุยกับลุงว่า น้องหาย เรื่องน้องหาย 3 โมงเช้า 22 นาทีเนี่ย คนรู้ได้ยังไงว่าน้องหาย งงนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะ วันนี้นะคะพี่น้อง พ่อบอยอมรับแล้วนะคะว่าตัวเองพูดไม่ตรงกัน ไปฟังนะคะ มีคลิปเป็นพยานหลักฐาน ผบ.ตร.คะพ่อพยานของคุณเนี่ยพูดอย่างไร มาฟังเลยนะคะ จับไก่ได้ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะนะคะ ฟังกันเลยค่ะ ท้ายคลิปนางพาชมสวนของคุณลุงที่อยู่ข้างบ้านเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่ายค่ะ
เขียดตะอดนะพ่อแบมก็หู้อยู่ครับ ความจริงพูดกี่ครั้งก็เหมือนกันโอ้ย มันบ่เหมือนแล้วครับ มันก็มีผิดมีเพี้ยนบ้างแหละครับ อย่างผมนี่ครับ เว้ามื้อนี้มื้ออื่นมาให้เว้าแบบเก่าแบบนี้มันบ่ถูกดอกครับ เนาะ ครับการพูดการจาการคุยครับสมดีครับสวัสดีครับครับ สวัสดีครับ ผู้ใดสิมาคุยกับพ่อแบมกับเขามาถามโลดครับตอนนี้ครับ ก็เรื่องกฎหมายก็คือให้คำตอบพ่อแบมบ่ฮู้จักครับบ่ฮู้จักปึกครับเรื่องกฎหมาย ถามเรื่องกฎหมายนี่อึ้งเลยครับ ถ้าจะถามเรื่องไปจับกบจับเขียดพ่อแบมก็ตอบได้ ถ้าเป็นเรื่องกฎหมายพ่อแบมก็ตอบยาก ถ้าบอกว่า ถ้าจะให้พูดกันเหมือนเดิมทุกครั้งโอ้ยมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะ แต่ว่าความหมายเดียวกันนั้นมันอาจจะ พูดได้ แต่ให้พูดเหมือนเดิมทุกครั้งโว้ยใส่แผ่นซีดีหรือว่าไอ้ใส่เครื่องบันทึกเท่านั้นแหละครับ ที่ คือกันทุกครั้งครับ คุณอะไรครับ ANNA แอนนาหรือเปล่าโอ้แอนนา สวัสดีพ่อแบมคนหล่อพี่ตาต้อง เข้ามาเครื่องนี้นะครับ ครับ แอนนาแอนนานี่ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ แต่หวังว่าคงจะไม่ใช่กระเทยนะ ครับ
น่ารักจังเลย เลย ลุงแกเลี้ยงหมู เสียบ นี่ค่ะเลี้ยงหมูในป่านี่นะคะในป่าในสวนนี่ค่ะ ทั่วเอิงเดอไอเอิงเดอทั่วทั่ว one two three
Yep.
อ่ะอะไร เรียกว่าชับปัญญง ว้าว very very much <laughs> I like. <laughs> ค่ะ ว้าว กระต่ายค่ะ มีกระต่ายนะคะ มีกระต่ายสองตัวอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วมีหมูด้วยนะคะ ดูค่ะ เลี้ยงหมูนะคะ แล้วก็เลี้ยงกระต่าย นี่ อ้อ ว้าว ทู สองตัวอีกแล้วดูค่ะ ว้าว ในสวนนี้ ดูค่ะ นี่ก็กระต่ายนะคะสองตัว น่ารักมาก ค่ะ ไก่ นะ Oh, I like it. นี่ค่ะ เลี้ยงไก่เยอะเลย อันนี้ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างของไก่นะคะ แล้วก็มีชั้นบนด้วยนะคะ นี่บ้านไก่นะคะ นี่ Maison garden นะเอ้ย Maison Le Coq Poulet Poulet ปุน นี่ค่ะ ขึ้นไปชั้นสองนะคะ ไปดูไก่ ว้าว นี่ค่ะ นะคะ นี่คือชั้นสองนะคะ ชั้นสองของไก่ค่ะ เยอะเลยค่ะนะคะ ดูค่ะ ว้าว เลี้ยงไก่ค่ะนะคะ นี่ อุ้ย ไก่ค่ะ ไก่ บ้านไก่นะคะ นี่เป็นบ้านรถนะคะ บ้านรถ นี่ช็อปทำงานนะคะ แล้วก็ฟืน แล้วก็สวนนะคะ เนี่ยค่ะกำลังปลูกลิ้นจี่ ปลูกอะไรอ่ะ บอมนี่ก็สวนของคุณลุงทั้งหมดเลยนะคะ เห็ดละ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.